ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับวันนี้มาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องวัดป่าสายเขมรครับเป็นหนึ่งวันนี้คนหลายหลายพี่น้อง ฝากตอนพี่น้อง FC ทุกท่านครับยิน ท่านใดเข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับ มาพี่น้องสิพาไปฟังเพิ่นบอกเพิ่นจาเบิ่งมันมีตัวเลขเด็ดๆตัวใดเนาะงวดนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากตอนพี่น้อง FC ทุกท่านครับ นำอาจารย์แหล่พารวยมาครับพี่น้องครับ ครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับพี่น้องมาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้องวัดหลวงปู่ สายเขมรครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นสิมาฮอดมามันจะมีที่เด็ดจังใดเฮามาฝากมาบ่เบิ่งมานำกันนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับมาพี่น้องครับไปฟังนำกันครับพี่น้องครับ
เพราะว่าเลขเงินนี่มันเป็นเลขบนอยู่แล้ว
ครับผม
เลขผู้อื่นมันสิเป็นเลขล่าง
โอ้
ของมันเฮ็ดน้ำไหนมันบ่เคยเป็นเลขล่างเป็นเลขบน
ส่วนเลขเงินรอบหกนี่เป็นเลขบน
จ้า
แต่ว่าส่วนลบ
เพิ่นเขียนบ่ชัดปานใดน่ะเพิ่นเป็นผู้เฒ่ามันเป็นเงินเก่าเงินแก่ได้เพิ่นเขียนผู้เฒ่า
โอ้ครับผม แต่ว่าส่วนนี้จะเป็นเลขล่าง
แม่น
แต่ว่าในความรู้สึกเนาะอันนี้ก็สิเป็นบนละน้องแมวก็สิเป็นบนเพราะน้องแมวแตกคือกันเด้
ครับผม
โลกหกตำ
ครับครับคนก็แตกคือกันอาจารย์เนาะ
ก่อนโลกหกกับน้องแมวมันตรงกัน
ก็เห็นคือคนล่ะ
จานพญา เต่านี่เพิ่นมาจังซี่ก่อนนี่600นี่ก็ได้เนี่ย
กับ600หรือ006หรือ060พี่น้อง
จริงๆ
เลขของวันอังคารเนาะเป็นใบใดคือเกียรติหก
นี่
เลขมันมีเกียรติอยู่แล้ว
กลับมา ไปที่ก็ได้
วันอังคารมีเจ็ด
จ้า
โอ้76ติแม่
จ้ามัดแก่กับ76 76 476
ครับผม ถ้าเลขล่างก็
ล่างก็60 90 01นี่คือบ่มัก
โอ้001มันมามันบ่เคยมาเนาะ
เคยซื้อจักเทื่อ
บ่เคยมาก็จะเป็น6096 90 6090เอาละครับพี่น้องซึ่งแม่หนูเพิ่นก็ เคยโชคดีประจำที่เคยเพิ่นมาเอาเนาะบัดนี้เพิ่นก็ตีให้ FC กันได้พิจารณากันพี่น้อง ส่วนเลขบน ครับผมสาธุครับผม
วัดเด้อ ทันนังวาหานังวาเยติปิโสภะคะวะ
ทำไมว่าอาจารย์บ่ฮอดบ่ฮอด
ทังมาเลวิตังปังคายานามานิมานามาตปัง
รดน้ำมนต์รับโชครับลาภกันนะครับเนาะรับโชครับมัน
รังมังสุยติอิปิปิโสภะคะวานะโมพุท ธายะอุปันโอลุ
เปิดกระเป๋า
ตั้งใจบัญชีรุจิสังสังคาภิยังอันทีปัญจายะทังมานะโมพุทธายะนาจาริตินะมามีมามะกตังลังไหล
เอามาใส่สุยาม
เยจันดวนตังกามามามีมานะ
คุณใบใหญ่
อ่ะ
เอาละพี่น้องแม่หนูเพิ่นกับฟันธงให้เพราะว่าเพิ่นเคยโชคดีประจำนี่ครับ476เพิ่นให้ฟันได้76 79
76นะครับเนาะ
76 79ส่วนล่างนี่ก็คือ
79ครับ
60 90เนาะครับผมเอาโอเคครับพี่น้องเอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกันครับผม
ในใจนี่จะเน้น
ในใจก็เล่นเน้นนี่นะเนี่ยเลขอันเพราะว่าเลขเงินมาเอามันถูก
เลขรอบ
จ้ะ
งวดที่แล้วหมานอะไรวะ
ก็มาเอางวดวันๆก็ได้หาเก้า
งวดก่อนแม่เอามาได้หาเก้า
เกี่ยวกันแล้วทั้งหุ่นว่าท่านไปเร็ว
จ้ะ
ติดตามตัวเลขนะครับเนาะ
หกคนบ่โอ้ยกับเบิดตอนเลย เออดีบ่96อีกตัวเก้านี่บ่ใจเนี่ยที่ว่าเพิ่นมันเป็น6มันเป็น36
เพิ่นว่า68
68บ่ 8จานบ่
งวดบางม่วงมันเป็น68
โอ้ที่ต้องใช้ตีเป็นไอ้งวดที่มันออกไอ้068นั่นบ่
นั่นเป็นเลขของด้วยลูกม่วง
ไม่นั่งเห็นยังเกี่ยวกันขึ้น
ไม่น่าครับผมปู
ไม่ใช่เกี่ยวกันยังไง
มันเป็นหากไม่เกี่ยวแต่ว่าเป็นพญานาค
ขึ้นเดียวเนี่ย
ครับ
อาจารย์ขึ้นไปจังซี่
เรื่องอาจารย์เขาแต่ห้องน้ำเนาะครับอาจารย์มันยัง
โอ้นี่อันนี้ผู้ใดตีเป็นยังไงเนี่ยนี่
โอ้นี่มันหวานทางสร้าง
ผู้ใดตีเป็นยังไงเนี่ยเนาะนี่ครับ
หวานทางสร้าง
เอาคือโง่แท้
ไปเบิ่งนำเพิ่นได้ไหมหวานทางสร้าง
สิว่าเป็น80บ่
หวานหางสร้างนะครับพระอาจารย์นะว่าปลูกไปนะครับ
เออหวานทางสร้าง
ออกดอก
นี่นั่นจะแม่นนี่
นี่ครับนี่แม่นนะครับนี่เนี่ยยกต้นไม้นี่นะครับ
โอ้หวานหางช้าง
หวานทางสร้าง
ค่ะนี่คือเลขน้องแมว476แล้วก็เลขพญาเต่างอย600นะคะใครจะตีเป็น60หรือว่า10ได้นะค่ะก็เลขเหรียญก็เป็น269นะคะเป็น269นะคะ
มาทางไหน
ค่ะเอ็มก็สรุปเลขให้แล้วนะคะขอขอบคุณ
มาพญาทองใสตีเป็นหน้าไหนพญาทองใส
ผมบ่ขอเด้
คุณ
เห็นบ่คือเพิ่นนะครับ
เดี๋ยวเลย
ขอไปเลยมันแพ้กันมันแพ้กันใช่ไหม
นี่พญาทองใสเห็ดบ่เห็นบ่คือมือพี่น้อง
ทองใสพระรวยเห็นบ่คือหมู่หลายงวดแล้วนะครับเด้อเห็นบ่คือหมู่แต่ว่าออกบังเอิญออกพร้อม
ถือคือกันบ่บัดนี้ เห็นบ่คือหมู่นั่นถือบ่
เห็นบ่คือหมู่ลงในคลิปถือเบิดครับ
หมาน
จะทายเอาน้ำทองใสว่าเราตีแตกนี่งวดที่6เราตีบ่รู้มันแตก
ที่หกแล้วแต่ว่าจักสิแตกบ่แตกอันนั้นก็บ่รู้คือกันนะครับ แต่ว่าครั้งที่ผ่านมา
โปะ
เอาเขาอยู่
อันนักตีประจำวัดได้เนี่ย
ตีประจำวัด
งวดนี้
ตีงวด
พญาทองใสตีว่า
ทองใสพระรวยตี216
216
16นะครับ ส่วน3ตัวหันมัก41 416
41 416 17
416 417เท่านั้นครับ147
ล่างๆเลยครับ
ฮะ
เกี่ยวกันทางสร้างกัน
ย่างสวนครับเพราะว่าเพิ่นอยากฟ้าไปซื้อ
ท่านได้ดอก
ซื้อลอตเตอรี่กัน
มาแค่ละมากวนก็หลอกแรงแค่ละมาแค่ละมา กันบ่มาเดี๋ยวจริงๆว่ามันหอยไข่ไว้
บ่คือกันเด้นี่ครับ
เกิดได้ทำหาก็ว่า
คิดว่าอาจารย์อยู่บ่ว่า
แต่ว่าเจ้าคนตีกันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าตีเป็นจังซี่
นี่เป็นตัวเลข นี่เป็นตัวเลขพี่น้อง
เออเพิ่นเบิ่งได้ไหม
ชอบก็จัดนะครับเด้อขัดกระพานนะครับ งวดนี้
พี่น้อง FC ทุกท่านเห็นตัวใดพี่น้อง
แต่ว่าตีถูกอยู่บางครั้ง
อาจารย์มาที่ไหนผมมากวนหมู่
อย่าว่าล่าอย่าว่าล่าอาจารย์นี่
ผมก็จะได้กลับกวนหมู่เดี๋ยวผมติดมาใหม่
อาจารย์เดี๋ยวผมจะไปทำธุรกิจทางหน้าก่อนเด้อบางทีด้วย
ครับผมจะไปทำธุรกิจต่อครับ
เออ
สวัสดีครับ
ตัวเลขพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
ลง
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับนี่ก็เป็นตัวเลขฝ่ายตอนพี่น้อง FC ทุกท่านครับที่นี่ ที่ หลวงปู่เพันตองวัดครับเพิ่นอ้วนไปขี้แตกทั้งบนทั้งล่างครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เลยได้มา เพิ่นมาเฮ็ดพิธี ขอตัวเลขน้องแมวพี่น้องเลขออกมาก็เป็น476ข้างล่างก็09 06พี่น้อง FC ทุกท่าน0906เนาะ ก็เลข ฝ่ายตอนพี่น้อง FC ครับ ตัวนี้เป็นตัวเลขพี่น้องที่ว่า เพิ่นตีออกมานะพี่น้องเนาะ เลขตัวกลางนี่นะพี่น้องออกมาชัดเจนกว่าหมู่ครับตัวกลางตัว476กับ479นี่ชัดเจนกว่าหมู่ครับพี่น้องชัดกว่าทุกตัวเลยครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ476กับ479แต่ว่าข้างบนนั่นเป็นเลขเหรียญ ล่อ6เพิ่นเฮ็ดออกมาได้269หรือว่า264นะพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ เพิ่นเฮ็ดออกมาเป็นตัวนี้แหละครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ แต่ว่าที่ชัดเฮ็ดเลขมื้อนี้ ที่พระอาจารย์เพิ่นทำออกมามื้อนี้คือชัดเจนที่สุดก็คือเลข476กับ479ข้างล่างก็มี09และ06พี่น้อง ฝากตอนพี่น้อง FC ครับชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาด คลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ ในป่าในดงพี่น้อง สถานที่ของเพิ่นนี่ในป่าในดงครับนี่เป็น ทาง เขามามีแต่ป่าแต่ดงเด้อพี่น้อง เขามานี่มีแต่ป่าแต่ดงครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ป่าหลายครับพี่น้องครับ ป่าหลายพี่น้อง มีแต่ป่าแต่ดงครับ หลวงปู่ เพชรลุงไฟเพิ่นเฮ็ดตัวเลขออกมาพี่น้อง หลวงปู่เพชรลุงไฟ หรือเพชรหลวงปู่เพชรลุงไฟเพิ่นเฮ็ดตัวเลขออกมาพี่น้องเมื่อกี้เพิ่นเฮ็ดออกมาเป็น476ครับ แล้วก็479ตัวหลักๆก็คือ476ข้างบนนี่บ่ชัดพี่น้อง FC ทุกท่านข้างบนนี่บ่ชัดเลยข้างบนนี่บ่ชัดครับเอาที่ชัดๆก็คือ476กับ479และ90และ96พี่น้อง FC ทุกท่านครับ ตัวเลขของเพิ่น ผู้เพชรลงไฟครับแต่ทั้งบนทั้งล่างงวดเมื่อกี้ครับ วันนี้ตามต่อครับพี่น้องเพิ่นตองวัดให้แล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เพิ่นตองวัดให้แล้วครับพี่น้อง นี่ครับตัวเลขเพิ่น ตัวเลขที่เพิ่นเฮ็ด ออกมา จากเลขน้องแมวสุรู้สึกว่าเลขน้องแมวจะชัดเจนกว่าหมู่พี่น้องเลขน้องแมวก็คือตัวกลางครับ เลขน้องแมวจะเป็น476และ479แล้วก็มี2ตัวก็คือ90และ06เอาง่ายๆพี่น้องถ้าพี่น้องว่ามันหลายตัวพี่น้อง จับ476แล้วก็90ไว้เลยพี่น้อง ชัดเจน เพราะว่าข้างบนแอดเองเอามา ให้ FC เบิ่งเพราะว่าเลขมันบ่งามอะไรเลยพี่น้องเลขมันแตกๆจังหน่อยแต่ว่าตัวของ476กับ90เนี่ยชัดเจนพี่น้อง ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับสำหรับคลิปนี้ทิ้งท้ายด้วยคำว่าลำๆรวยๆโชคๆน้ำหมันปังๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
นี่ละ
ครับเลขท้าย3ตัว หน้าหลังเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้ เพื่อไม่ให้พลาด
อันนี้ให้ลูกศิษย์ไปเบิ่งบางนึงอันบ่พากันอยากมา เห็นบ่บ่เขา
3848
ครับ
38กับ48
38
สรุปพร้อมนะพี่น้องสรุป
อาจารย์เพิ่นสรุปให้แล้ว
ไปเลยจ้ะ
แล้วงวดประจำวันที่1 พฤษภาคม2565เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน ครับ
อาจารย์ก็บ่มีอันใดหลายดอก ก็เอาไปเป็นแนวทางเฮาแต่ว่าเฮาก็จับตัวเทียนไว้นำมันก็อาจารย์มือว่าแม่นคืออาจารย์ให้ไป2ตัวแต่ว่า3ตัวอยู่ในหั่นละโลกแมว
ส่วน
โลกแมวกับโลกหก
ส่วนอยู่ฉาพระเขาเป็นนกแมวกับเหรียญร่อหกเนาะอาจารย์เนาะ
อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของอาจารย์
อันนี้เป็นของอาจารย์
คือความรู้สึกของอาจารย์
ครับผม38กับ48เนาะอาจารย์เนาะ
ความรู้สึกจ้ะ38กับ48คือความรู้สึก
ครับผม
คือในความมั่นใจของอาจารย์อาจารย์ก็เป็นแนวทาง
ครับ
อาจารย์ก็บ่ได้วิเศษวิโสหยังดอก เฮาก็ติดตามเบิ่งติดตามเบิ่งในคลิปผู้ใดมากก็มีทุกงวด
ครับผม
ที่ผ่านไปก็อาจารย์ก็ให้ไปแล้ว22งวดก็เขา22งวด
22งวดเข้ามาตลอดนะครับ
งวดนี้งวดที่23จ้ะงวดที่23ก็เฮาก็ติดตามเบิ่ง ที่ว่าอาจารย์อุปโลกลังห้อยออกก็บ่แม่นหรอกจ้ะเพราะมีคลิปเคยมีคลิปให้เบิ่งอยู่
คือไปอยู่ย้อนหลังได้ครับผม
ไปอยู่ย้อนหลังได้จ้ะอยู่ย้อนหลังของท่องสายฟ้ารวย598ฟ้ารวย89ฟ้ารวย นั่นจ้ะเพิ่นก็มีมีช่องใดแน่เฮามาช่องใดแม่พอท่องสายพระ ไอ้พอสวัย
ครับผม
พอสวัยฟ้ารวยครับไอ้
แหล่พารวยครับ
แหล่ฟ้ารวย
เบิกทรัพย์นาคีครับ
เบิกทรัพย์นาคี
ยิ้มแล้วรวยครับ
ฮะ
ยิ้มแล้วรวยครับ
ยิ้มแล้วรวย
แตงโมพารวยครับ
แตงโมพารวยจ้ะเพิ่นก็ไล่ช่องเพิ่นมาเนาะ
ครับผม
ไล่ช่องติดตามเบิ่งอาจารย์วัดป่าสายเขมรน่ะเด้อมีอาจารย์วัดป่าสายเขมรนำ อาจารย์ก็ไอ้ขอ เอาเป็นกำลังใจให้เอาไปเป็นแนวทางสายบุญเฮาทั้ง FC แอดมินอาจารย์ก็ ให้เป็นสะพานบุญให้อาจารย์10 บาท20 บาทหรือบ่มีก็บ่ว่าดอกยกมือนำอาจารย์ก็ได้
อนุโมทนา
ซื้อบ่มักเข้าก็ผ่าน มักกะจัดคัดกะผ่านเนาะ
ครับผม
ก็ได้ก็รับพรตามสายไปอาจารย์ก็บ่มีอย่างไร
ครับ
ขอให้พากันมีอายุวันนะสุขะภระปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่างคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนากิจการงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองไปนานะ กินใหญ่บกจกจะให้โล่งกินใหญ่บกเกินหาดใจขาดเกินวังสัพพะกาลังยังเต็มดีคือเขา ขอให้พากันร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่1 กุมภานี้เด้อ
สาธุ
จังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวทันตีอายุวันโนสุขังพะลัง
สาธุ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  อนุโมทนาบุญเอานะครับ FC ทุกท่านครับผม
พิจารณาเป็นเราจะเดินก่อนเด้อ
ครับอันนี้คืออาจารย์ วัดป่าสายเฉลิมเพิ่นไปสรุป
แคปแล้วครับผมคุณบัวแคปเรียบร้อยนะครับเนาะ
48อาจารย์กันเจ็ดที่ชื่อดอกอาจารย์เอากันเจ็ดไว้
โอ้ครับผม
กันเจ็ดไว้ครับ
อาจารย์เอากันเจ็ดไว้ชื่อดอก48
48นี่เนาะ ตัวกันเนาะอาจารย์เนาะ
จ้าตัวกันคือกัน
ตัว
แต่ว่าคันเจอาจารย์ลงไปตัวนึงอาจารย์ก็มักอยู่60กับ10อาจารย์ก็บ่อยากลงไปมันสิหลายตัว
ครับผม
อาจารย์เนาะคืออาจารย์พันช่วงแค่2ตัว
แม่อาจารย์ฟันอยู่2ตัวแต่อาจารย์ก็มัก60
ตัวตรงกับตัวกัน
นั่น
ครับผม
บ่ขึ้นมัก
ครับ
นะ อาจารย์ก็มักกันเนาะ บ่มักเพราะว่าเพิ่นมาอาจารย์ก็มักอยู่เด้
ครับ
คือในความส่วนตัวคือความส่วนตัวของ ผู้เพิ่นว่าก็คือจังว่า เลขรางวัลที่หนึ่งอยู่นำอาจารย์เพิ่นว่าเนาะ
ครับผม
เพิ่นว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่นี่อาจารย์มื้ออื่นเขาสิมาขายลอตเตอรี่เด้อมาอีหลีบ่ได้นัดกัน
ครับผม
เพิ่นมาสองคนนี่เนาะนั่นล่ะลอตเตอรี่แม่น
ครับผมลอตเตอรี่ไม่ดีเนาะครับเนาะ
ลอตเตอรี่ไม่อีหลีครับ
เพิ่นมาก็จักสิแม่นบ่แม่นคือความนิมิตของอาจารย์คือความรู้สึกของอาจารย์ดอก
ครับผม
เด้อรางวัลที่
ครับ
เอาไปใช้
หนึ่งก็ได้
อืม
เอาไว้แต่ก่อน
ดุลพินิจเบิ่งเด้อจ้ะผู้ใดก็ได้
ครับผม
ครับ
นั่นน่ะ
538
เป็นเลขนิมิต
เลขเบอร์โทร
เออ
เอาไว้แล้ว
คือในความรู้สึก
แม่นคือในความรู้สึกของอาจารย์
ครับ
นั่นน่ะความรู้สึกอาจารย์ก็บ่ได้จับหยังหลายตัวดอกอาจารย์ก็จับอยู่ในนั่นล่ะจับอยู่ในเบอร์นั่นน่ะ
เอาออกมาเบิ่งกันนะ บ่มันเฮียแล้วบ่บาด
ครับ
เบอร์โทรศัพท์นั่นน่ะ อาจารย์เคยบอกว่าหมายเลขโทรศัพท์มันเป็นหมายเลขมงคลอาจารย์บอกว่าระวังเด้อ
อืม อืม
096 09 0 098ระวังที่กลับหัวได้มันก็ออก
ครับ โอ้ครับผม ครับอืม
068อาจารย์ก็บอกว่าให้39มันก็ออก6ไอ้36มันก็กลับหัว
ครับผมอืม
งวดนี้มันก็สิอยู่ในนี่ล่ะนี่อยู่ในนี่ล่ะนี่มันก็สิอยู่ในนี่ล่ะนี่นี่ล่ะ
ครับ
นี่ <laughs> เพิ่นซี่เลยเด้อพี่น้อง
เออครับผมเออสี่อยู่
FC ทุกท่านครับ
อยู่ในนี่นะนี่เพิ่น
ในนี้เด้อครับเด้อ
เพิ่นซี่เลยเด้อครับพี่น้อง
ซื้อใจ
092 ออกเต็มๆเนาะครับเนาะ 098 ก็ออกเต็มๆคือ 9229
ซื้อ 87 ซี่ตรง 8778
เออนี่ล่ะ
8998 หรือ 8668
เพิ่นซี่เลย
นี่ล่ะ
นะครับเนาะ
เด้อพี่น้อง
นี่ล่ะ
ซื้อ
8กับ 3
นี่ล่ะ
เอา 8
ครับ
8 กับ3 ครับ FC ครับ8
กับ 3 ครับผม
นี่ล่ะ
กับ3นะครับเนาะ มัน4เรียบร้อยแล้ว FC ครับจดเอาไว้นะครับเด้อ
เอาไปดุลพินิจเบิ่ง
FC ครับ เห็นบ่ครับ
ตอนพี่น้อง FC ครับโค้งสุดท้ายครับพี่น้อง
บาทนี้เอา8 กับ 3
เอาไปเรื่อยโค้งสุดท้ายเฮานั่นน่ะ
จดเรียบร้อยแล้วครับ FC
ส่วนมากอาจารย์ปล่อยไปมันก็สิ
ครับ
จังซั่นล่ะคันลูกศิษย์โทรมาหลายทางอาจารย์ตัวนี้อั้นตัวนั้นอั้นมันก็เลยไปเรื่อย
อืม
ครับ
ไปมันเลย
ครับผมครับ
ผมไปเรื่อยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
มันเลยไปต่อเรื่อยนะ
ก็เอาเป็นมื้อนี้ไปสรุปพร้อมเลยเนาะอาจารย์เนาะ
8กับ 3 อยู่ในหมายเลขโทรของอาจารย์นะครับเด้อ FC ครับ
เอาสรุปไปโลดมื้อนี้สรุปไปนะ
บาดนี้ก็
สรุปไปนำ
ขอขอบคุณพระอาจารย์หลายๆนะครับเนาะ
เนาะเอาพากันเขียนแล้วก็ลงไปเบิ่งเด้อ
ครับสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับนมัสการ
ครับ
สาธุเจริญพร
ครับ
สาธุสาธุเด้ออาจารย์ครับ
จ้ะจ้ะ เอาโชคหมานกันทุกคน
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ให้ได้เฮโลดเฮาจะได้ก็ได้เฮคือเก่าน่ะเอาไปหลายตัวบัดสิซื้อบ่ได้สำหรับผู้
ครับผม
ครับกราบสวัสดี FC ทุกท่านครับ นั่นก็เป็น ตัวเลขพี่น้อง ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องนี่ก็ตัวเลขเป็นพระสายเขมรครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับเพิ่นสรุปตัวเลขออกมาให้เฮาแหละพี่น้องเนาะ ก็คือพี่น้องเห็นแล้วครับ เป็นเลข38 48 60พี่น้อง ทางนั้นจะหน่อยพี่น้อง ตัวนี้ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับตัวสรุปของพระป่าสายเขมรพี่น้อง งวดประจำวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565ครับพี่น้องตัวเลขออกมาก็คือ38วงกลมมึงเกิงเลยพี่น้อง FC ทุกท่านครับมึงเกิงเลยพี่น้อง ตัวกันเพิ่นก็คือ48และ60ครับพี่น้อง ตัวกันของเพิ่นก็คือ48และ60ครับพี่น้องเนาะ ฝากตอนพี่น้อง FC ครับ พระป่าสายเขมรครับพระป่าสายเขมร มื้อนี้ โค้งสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เพิ่นจะสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่น้อง FC ทุกท่านฝากตอนพี่น้อง FC ทุกท่านไปนำกันครับ งวดประจำงวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565นะพี่น้องเนาะ งวดนี้ก็สิมีโชคมีชัยเพิ่นว่าเขามานี่22งวดเอ้ย22งวดงวดที่23งวดสิมานี่ล่ะพี่น้อง งวดที่23งวดสิมานี่นะพี่น้องเนาะ 22งวดบ่ทันพลาดพี่น้อง งวดนี้ก็คืองวดที่23เพิ่นให้มา ตัวนี้สรุปตัวเลขก็คือ38 48และ60พี่น้อง FC ทุกท่านครับสรุปตัวเลขออกมาแล้วนะพี่น้องเนาะ เพิ่นสรุปตัวเลขออกมาละ38 48 38ก็คือเป็นที่เด็ดพี่น้อง เลขกันเพิ่นก็คือ48และ60ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ เลขมักพี่น้องเลขมักอยู่ได้พี่น้อง FC ทุกท่านมักอยู่มักน้ำเพิ่นอยู่เลข38พี่น้อง FC ทุกท่าน มักน้ำเพิ่นอยู่ มันก็ เลขบ่หลายตัวครับสรุปออกแล้วสรุปออกมาแล้วคือตัวนี้พี่น้องเลขบ่หลายตัว สรุปออกมาแล้ว โค้งสุดท้าย พระสายป่างวดวันที่1 กุมภาพันธ์ 2565นะพี่น้องเนาะ มีแต่ปลาอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นมีแต่ปลา นี่ครับตัวเลขเพิ่นสรุปออกมาพี่น้อง สรุปของสุดท้ายของพระสายป่าสายเขมรพระป่าสายเขมรพี่น้อง38วงกลมเมืองเกลี้ยงเลยพี่น้อง เลขกันก็คือ48และ60ครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เป็นกำลังใจให้ทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับพี่น้องครับลำๆรวยๆโชคๆมันๆครับพี่น้องสวัสดีครับ